สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้เราจะมา เปลี่ยนปั๊มนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เคยสตาร์ทไปทีหนึ่งแล้วนะครับ มันมีเสียงอาการ เหมือนเสียงมันดังนะครับไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหนแต่ที่แน่ๆนะครับนะครับ มันมีการรอยเชื่อม ตัว ปั๊มมานะครับว่ามันจะเกี่ยวกันไหมครับ ว่ามันจะดังเสียงมาจากตรงนี้หรือว่าดังมาจากข้างในเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนปั๊มดูครับผม นะครับ แต่เครื่องดีนะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอเลยนะครับตัวนี้ นะครับเราก็มาถอดจากเครื่องตัวนี้ครับปั๊ม อะไหล่ EH เจ็ดร้อย ก็มีเยอะนะครับ อยากได้ตัวไหนก็ ทัก ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ครับผม เดี๋ยว ปักหมุดไว้ให้นะครับ นะครับปั๊ม เดี๋ยวเราจะใส่ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊ม EH เจ็ดร้อย อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ พร้อมส่งเลยครับราคานี้เดี๋ยวผมส่งให้ทั่วประเทศ ส่งง่ายครับปั๊ม น้ำหนักมันไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนปั๊มดูแล้วก็ลองมาสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขา ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ปั๊มเข้าไป ตอนนี้ก็ถอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนปั๊มก็ไม่ยากครับผม ไม่ต้องไปตั้ง mark ครับ เปลี่ยนปั๊มลูกใหม่ เราก็ เสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ ถ้าไล่น้ำมันถ้าไล่น้ำมันเสร็จแล้วก็ถ้ามันไม่สตาร์ทไม่ติดก็เปลี่ยนจากหัวปั๊มตัวนี้ครับมาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ แค่นี้ครับไม่ต้องไปตั้ง mark เหมือนพวกเครื่อง เครื่องของพวกร้อย สิบพวก คอสั้นนะครับ พวกนี้มันเป็นปั๊มคอยาวอย่างเงี้ยครับ ทำง่ายครับ การเปลี่ยนปั๊ม EH เจ็ดร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่าออยมันรั่วไหม เดี๋ยวขันเข้าเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ปั๊มครับผม เดี๋ยวปั๊มใส่เลยครับ
ว่ามุดหญิงกันเด้อ
อ่ะ ยกใส่เลยครับผม
จริงไปยังมัน
มันเป็นหยังใส่เลยตีกันสร้างมัน สร้างมันออกหมุนเดี๋ยวหมุนใส่เข้าละ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ปั๊มกันครับ ตอนนี้ก็ใส่ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับใส่แป๊บหัวฉีดแป๊บอะไรละเดี๋ยวมาใส่ไดสตาร์ทลองดูครับ ว่า มันจะมีเสียงดังเหมือนเดิมไหมครับ ตอนที่ถ่ายที่แรกไม่ได้ถ่ายคลิปตอนสตาร์ทให้ฟังนะครับว่ามันมีเสียงแบบไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ไดสตาร์ทเลยครับเดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงกันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาต่อแบตเตอรี่ ลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวเช็ค ไล่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่สตาร์ทดูครับ ลองจี้ไดดูครับ ไล่เลยครับ ไล่น้ำมันก่อน พอก่อนอ่า พอพอพอไม่ต้องขันออก ไม่ต้องขันออกแล้ว อ่ะสตาร์ท ทีพอแล้วพอแล้วอืม พอพอ
มันไม่ได้สินี่ นี่วะ
พอสตาร์ทไหม
ว่ากันบ่
เกี่ยวกันออก เอาเลย พอพอพอกำลังมาแล้ว น้ำมันกำลังจะมานะครับเนี่ยครับ อ่ะ น้ำมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้ำมันฉีดตรงหัวนะครับ ไปเดี๋ยวมาขัน ตัวนี้ให้แน่นแล้วก็ลองสตาร์ทดูครับทีนี้ สตาร์ทดูครับ ทีนี้ ก็ อ่าถ้าเราสตาร์ทไล่น้ำมันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้า มัน ไม่ติดนะครับก็มาเปลี่ยนตัวนี้ครับ สลับตัวนี้ครับผม สลับหมุนปั๊มไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมา ลองหมุนลองดูครับว่าจะติดไหม นะครับหมุนมาอีกสลับเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่ะ ก็ขันน็อตเลยครับ ช่วงนี้ก็ขันน็อตแค่ตัวเดียวนะครับผมถ้าเครื่องสตาร์ทติดแล้วก็ค่อย มาไล่น็อตขันสองตัวได้เลย อ่ะขันเสร็จแล้วครับลองมาสตาร์ทดูครับว่าจะติดไหม เดี๋ยวให้ช่างโฟทำคนเดียวครับเครื่องตัวนี้ อ่ะ เร่งหน่อยไม่ล้มหรอกเร่งหน่อยเร่งนิดเดียวอย่าไปเล่นเยอะเอ้ย เร่งนี้มีควันขาวไหม ลองเร่งดิ เสียงไม่ไม่ไม่ดังนะครับเสียง อ่ะพอก่อนครับ พอก่อนพอก่อน ดับ ดับ อ่ะ เสียงปั๊มก็ไม่มีนะครับแก้ถูกวิธีนะครับ หายนะครับเสียงไม่เคกไม่อะไรนะครับตัวนี้
น้ำปั๊ม
อ่า
เกียร์
เดี๋ยวเรามามาใส่น็อตอีกตัวหนึ่งครับที่มันค้างแล้วก็พอดีคันเร่งมันเสียงดังเกินไป ก็ปรับให้มันต่ำลงนะครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ ก็ เดี๋ยว มาแช่น้ำยาแล้วก็เตรียม ล้างนะครับ ตัวนี้เครื่องขับมานะครับขับมาน้ำไม่ดันไม่อะไรนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวล้างแล้วก็ค่อยเอาไปตั้งโชว์หน้าร้านได้เลยครับตัวนี้ เครื่องยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตัวนี้ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย นะครับสวยๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปล้างกันครับผมแช่น้ำยาแล้วก็ล้างกัน อ่ะตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้า เครื่องรับประกันนะครับตัวนี้ รับประกันหนึ่งเดือน มีใบคุมให้นะครับราคาอยู่ ห้าหมื่นเอ้ยหกหมื่นห้านะครับ นี่ครับก็เปลี่ยนปั๊มนะครับ ใครเครื่องใครที่เสียงดัง เสียงดัง เหมือน วาล์วเคกนะครับผมลองมาขยับปั๊มตรงนี้นะครับผม เผื่อ เผื่อปั๊มตรงนี้มันจะขยับได้นะครับลองเปลี่ยนหัวปั๊มตรงนี้นะครับ แต่ของผมไม่เปลี่ยนหัวปั๊มนะครับผมเปลี่ยนทั้ง ปั๊มเลยพวกอะไรเยอะแยะครับ อะไรอยู่ร้าน เปลี่ยนทั้งปั๊มเลย ก็หายนะครับ ถ้ามีเสียง ดังนะครับแต๊ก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 อย่างเงี้ยครับ บางบางทีถ้าไม่หายก็อาจจะเป็นพวกน็อตหลุดพวก น็อตก้านน็อตอะไรหลุดข้างในนะครับต้องลองเช็ค ลองมาขยับตัวนี้ดูครับผม รหัสเครื่องตัวนี้ก็ แปดแปดเก้าสองแปดนะครับ ใครหาอะไรตัวไหนก็ลองโทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสี่ ห้าสองสี่สองห้าสามห้านะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สองหกสามสี่สองนะครับผม เดี๋ยว เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ เครื่องสวยๆเลยตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ มีการใช้ กาวยาไว้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ฝากไว้ด้วยครับกับเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ